สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ
ซักกินหมด
สำหรับวันนี้ลุงมหาก็จะพา
มันกำลังขึ้นด้วย
เออ
เพื่อนๆเข้าสวนไปสับหน่อไม้กันครับ
ซักหมดเลยนี่มุ่นหมดหน่อไม้นี่มันหายกลางคืน
ไปชมหน่อไม้หน่อใหญ่ๆ
อ๋อมีหายด้วยเหรอ
พร้อมทั้งวิธีทำไม่ให้ขม
มันซักนี่พวกมันน่ะนี่
โดยกันนะครับไปชมกันเลยครับ
อืม
เนี่ยเหนียงมันนี่มันขึ้นนี่นอเตามันกินไปหมดนู่น
อืม
บอกว่าแม่เอ้ยหน่อไม้ไอ้นอนะใหญ่ๆเอาไปให้มัน โตมั่งนะ
โอ้หน่อเริ่มเลยนะ อืม แกะ
จ้าจ้า
แกงยัง
จ้าแต่ว่า
แกงยังแกงยังแซ่บเลย
ว่ามันนั่นมันแกงไอ้
โอ้
อีกนอนึงกัน
ดีนะปลูกไว้กินเองเลย
โอ้ยถ้าพวกมันเนี่ยมาอยู่นี่ขึ้นเต็มหมดเลยนะ
อืม โดนฝนก็ขึ้นนะ
ฝนมันก็ขึ้นอีก ไม่มีเวลามากบดินหรอก
นี่เป็นสวนของลุงไทยกับป้านีใจดีนะครับ มาสับหน่อไม้ไปฝาก
ไอ้
น้องตุลกับพี่ไปตองครับ
เวลาสามแล้วก็คั่นเกลือ แล้วก็ต้มดินน้ำเนี่ยไม่ดิ้นจะกินของผมก็ได้แต่มันจะเค็ม
อ๋อ รินน้ำทิ้งสักน้ำนึงเหรอ ใส่เกลือต้มน้ำสักน้ำนึง แล้วก็เอาทิ้งนะ รินน้ำทิ้งน้ำนึง ครับ
แต่ที่มันนั่นหนูแกงเลยทีนี่มันเค็ม
โอ้โอ้
ขันเกลือมันเค็มเลย
โอ้ยังสวยเลยขอบคุณมากครับ <laughs> ได้แกงหน่อไม้แล้วสด
ไปหาถุงก่อน
หน่อไม้สดสด
ตอนนี้เราก็ได้หน่อไม้มาแล้วครับ ต่อไป เราก็จะไปทำให้หมดรสขมซะก่อน เพราะว่าลุงมหาเป็นคนที่ชอบทานหน่อไม้มากครับ แต่ว่าลุงมหาก็จะแพ้ อาหารที่มี รสขมแทบทุกชนิดแหละครับ เพราะฉะนั้นต้องไปทำให้หมดรสขมซะก่อนครับ ต่อไปก็เป็นวิธีทำให้ขมนะครับ คุณครูจูคุณแม่บ้านก็จะเป็นคนทำนะครับ ลุงมหาก็จะเป็นคนบรรยายอย่างเดียว อันดับแรกเราก็นำมาปอกเปลือก เป็นชิ้นนะครับ เพราะว่าชิ้นใหญ่มาก แล้วก็ใส่เกลือสักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ต้มน้ำให้เดือด
เฮ็ดอาหารเลย
ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ถ้า ต้องการให้มีรสจืดมากๆเราก็ ต้มให้นานกว่านี้ก็ได้ครับ ประมาณ 30 นาทีถึงชั่วโมงก็ได้ครับ รสก็จะจืดมากขึ้นนะครับ ส่วนลุงมหาก็จะต้มแค่พอมีสีเหลืองนะครับ ให้มีรสออกขมนิดๆก็กำลังอร่อยเลยครับ พอเดือดดีแล้วเราก็ รินน้ำทิ้งสักหนึ่งน้ำนะครับ รินน้ำออกให้หมดนะครับ แล้วเราก็ นำไปต้มใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าหากว่าเรา ต้องการให้มี รสออกหวานนิดๆนะครับ เหมือนกับ ที่เขาทำขายในตลาดนะครับ พอ เราตั้งน้ำไว้ ให้เดือดดีแล้ว นี่นะครับ เราก็ เติมน้ำตาลทรายขาวนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะก็พอครับถ้า หน่อไม้ประมาณนี้นะครับ
ที่จูกำลังสิซื้อหัวปีแล้วเจ้าไปได้หัวปีมาแล้วเจ้านั่น
ให้ใส่น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ คนให้ ละลายดีนะครับ รสชาติก็จะออกมา เหมือนกับที่เราซื้อมาจากตลาดเลยล่ะครับ รสชาตินี้นะครับ เราสามารถทำขายได้เลยล่ะครับลุงมหาไม่ สงวนลิขสิทธิ์ครับเพื่อนๆสามารถ ใส่ถุง นำไปขายได้เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เราก็ได้หน่อไม้ที่มีรสชาติ กลมกล่อมอร่อยๆนะครับ เอาไว้ทานกับน้ำพริกอร่อยๆหรือว่าเราจะนำไปปรุงเป็นอาหารอย่างอื่นทำเป็นกับข้าวต้มผัดแกงทอด ได้อย่างดีเลยล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงมหาขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ลุงมหาสวัสดีครับ